สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็ชวนเพื่อนดูบอลแล้วก็โม้ก่อนเกมครับในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้ามกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี่เวลา สิบแปดนาฬิกาตรง ลีโอเชียงรายยูไนเต็ดลีโอสเตเดียมก็จะเปิดบ้านพบกับโปลิศเทโรโปลิศเทโรนี่ก็เล่นระบบ สามสี่สาม เล่นระบบเดียวกับเราครับแมตช์สุดท้ายนี่เมื่อ เมื่อวันที่ผ่านมานี่รู้สึกว่าวันที่ ยี่สิบสอง ถ้าจำไม่ผิดนะครับก็เสมอกับ ตัวสมุทรปราการมา หนึ่งหนึ่ง โดยที่สมุทรปราการ เอฟ ซี ก็มีเล่นแค่สิบคนนะครับโดยที่เทโรออกยิงนำไปก่อนจากการหม่งซึ่งตัวที่หม่งก็คืออีวานโดปาริสตาอีวานโดปาริสตาเป็นนักเตะที่ตัวใหญ่อะครับตัวใหญ่ผิวสีแล้วก็แข็งแรงแข็งแกร่ง มีความเร็ว โดยเฉพาะลูกหัวนี่แบบ ทำหม่งถนัดถนัดนี่เป็นประตูได้ตลอดเลยนะครับตอนนี้ก็มาที่กันระหว่างกองหลังกองกลางกองหน้ามันเป็นยังไง นาทีเนี้ย ผมสามารถพูดได้ทันทีเลยว่าเราเนี่ยจะเจียนอยู่เจียนไปหรือว่า พร้อมที่จะชนะก็ได้พร้อมที่จะแพ้ก็ได้เพราะว่าตอนนี้ทรงบอลเราเนี่ยมันมัน มันขาดความคิด ความฟิตเนี่ย มันไม่มี เปิดบ้านพบเทโรครั้งเนี้ยก็เลยอยากจะเชิญชวนแฟนบอลเนี่ยครับให้เข้าไปสนามกันเยอะๆเพื่อให้กำลังใจนักเตะเพราะว่าตอนนี้เราไปลองความฟิตอย่างน้อยก็พักน้อยกว่าเขาหกวันนะครับของเขาพักหกวัน ขณะที่ของเราพักได้แค่ไม่ถึงสามวันก็ต้องไปเตะวันเสาร์อีกแล้วเมื่อวานเพิ่งเตะแพ้มาเมื่อวานผมไม่ได้ดูนะครับแต่ผมกลับมานั่งดูเทป พอดูเทปแล้วถึงรู้ว่าไม่ว่าจะเป็นสถิติหลังเกมหรืออะไรเนี่ยปุ๊บเนี่ยเราแพ้ลุยเลยครับ แล้วพอดูเกมแล้วแบบมันน่าอึดอัดนะครับ ยังดีนะครับที่ว่าเจ้าสองประตูของเราเนี่ยเซฟไปได้ตั้งสี่ห้าลูกถ้าไม่ได้เซฟเนี่ยป่านนี้ก็นูนอ่ะโดนยิงไปครึ่งโหล ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับว่าทำไมทรงบอลเราถึงอยู่ๆมันก็ออกทะเลไปได้อย่างนี้แต่ผมดูแล้วสภาพเนี่ยเกิดจากความฟิตอย่างเดียว พอไม่มีความฟิตเนี่ยนักเตะอยากจะเล่นหรือจะทำอะไรตามแท็กติกตามแผนอะไรทำไม่ได้ครับนักเตะไม่มีความฟิต และข่าวที่หน้าเพจสโมสรที่มีทากิกลับมาเยี่ยมเยียนอะไรเนี่ยก็หวังว่าจะเป็นข่าวดีถ้าคุยกันรู้เรื่องนะครับเพราะว่านาทีเนี้ยผมบอกได้อย่างเดียวเลยครับว่าบอลเราเนี่ย ที่เราเล่นอยู่เนี่ย ผมจะใช้คำว่าอะไรอ่ะมันเป็นแท็กติกโบราณไปแล้วครับเพราะเรา pressing ได้ไม่ตลอด และการไล่วิ่ง pressing และบี้เนี่ย เราบี้ไม่ได้จริงๆนะครับแล้วเรายังไม่เข้าใจหัวใจของการ pressing ขณะเดียวกันการโต้กลับเร็วของเราก็เป็นศูนย์ จ่ายตามช่องก็เป็นศูนย์ทำชิ่งเข้าไปในทำประตูก็เป็นศูนย์ ครึ่งแรกเรามีโอกาสเยอะแยะแต่ก็ทำไม่ได้ทำไม่ได้พอทำไม่ได้ก็โดนลงโทษก็เป็นเรื่องธรรมดาครับ อันนี้ก็ หวังอย่างเดียวว่า สโมสรจะหาโค้ชจริงๆมาสักทีครับไม่ใช่โค้ชขาดตาทัพแบบที่ใช้อยู่โค้ชขาดตาทัพที่ใช้อยู่นะตอนนี้มันก็คือพวกโค้ช โค้ชฟิตเนสอะแต่ว่าไม่รู้ฟิตเนสยังไงนักเตะไม่มีความฟิตเลย ผมจำได้สมัยหนึ่งเราจ้างฟิตเนสหรือว่าอะไรเป็นชาวญี่ปุ่นตอนนั้นที่สังเกตดูคือนักเตะมีความฟิตถึงจะบาดเจ็บก็จะหายเร็วมากเพราะว่าการ ทำบริหารกล้ามเนื้อและเพิ่มสมรรถนะทางกล้ามเนื้อเขาเขาเก่งอะพวกญี่ปุ่นเนี่ย ก็ไม่รู้ว่าสโมสรเนี่ยจะเอา โค้ชเก่าของเรากลับมาไหมเห็นยืนถ่ายรูปกันสามคนเมื่อวันที่ยี่สิบห้า จริงไม่จริงเราก็ยังไม่รู้เลยว่ามันจะเกิดจะเกิดขึ้นได้ไหมดีลใหม่เนี่ยเพราะว่า โดยส่วนตัวผมอยากให้กลับมาคุมทีมมากกว่าเพราะว่า บอลมันสนุก ตอนโค้ชญี่ปุ่นเราทำอยู่เนี่ยบอลสนุกมากครับเพราะบอลญี่ปุ่นเนี่ยก็คือบอลบุกไปข้างหน้าแล้วก็วิ่งไล่บี้ทุกตัวอยู่ทุกตำแหน่งถึงว่าเราจะเล่นเกมรับก็จะวิ่งเข้าหาวิ่งเข้าหาบอลและบีบพื้นที่วิ่งเข้าหาบอลและบีบพื้นที่เพราะนักเตะพวกนี้จะมีความฟิตและเราการ rotation นักเตะเนี่ยมันก็จะเป็นไปได้เรื่อยๆซึ่งนักเตะเนี่ยจะใช้ความเร็วกันซะส่วนใหญ่เลย แต่ที่เราเล่นกันอยู่เนี่ยคือใช้จังหวะบอลช้าๆรอจังหวะจังหวะบอลช้าๆแล้วรอจังหวะไม่มีประโยชน์นะครับ นาทีนี้ไม่มีประโยชน์เลยครับเข้าทำก็ช้าทำชิ่งอะไรก็ช้าช้าไปหมด ดูแล้วก็ได้แต่ทำใจครับแต่ยังไงก็ต้องไปเชียร์ที่สนามครับว่าบอล แต่พูดไงเดียวบอลมันรักไปแล้ว ลีโอเชียงราย fighting นักเตะครับใบเหลืองโง่ๆไม่เอาใบแดงโง่ๆไม่เอากรรมการไม่เป่าอย่าหยุดกรรมการเป่าก็อย่าเถียงครับเล่นให้ดีเล่นให้สุภาพชนะยังไงไม่ให้เจ็บตัวชนะยังไงให้ประทับใจคนดูนาทีนี้ผมอยากให้ชนะในบ้านบ้าง ครึ่งฤดูกาลแรกแม่ง จำภาพติดตาหรือว่าแพ้แพ้แพ้ไปกี่นัดเนี่ย ไม่ว่าแพ้นอกสนามหรือเออนอกบ้านหรือในบ้านก็ทำร้ายจิตใจคนดูทั้งนั้นนะครับ การที่จะเอา เล่นกับความรู้สึกแฟนบอลเนี่ยผมว่าไม่คุ้มอ่ะไม่คุ้มอ่ะ จริงถ้าเราจะทำฟุตบอลการเมืองด้วยแล้ว มันก็มันจะแย่ครับ นี่ไอสิ่งที่ผมหวังผมหวังว่าเราเนี่ยจะเป็นเมืองฟุตบอลแล้วก็พัฒนาฟุตบอลไปถึงขีดสุด แต่ตอนนี้อยู่ๆปุ๊บเนี่ย ช่วง สามสี่ ปีมาเรายังยึดแนวทางเดิมแล้วมันไม่ได้พัฒนาขึ้นนะครับ ลองดูเลยครับบอลเราไม่ได้พัฒนาขึ้นเลย ขณะที่บุรีรัมย์เนี่ยเขาก้าวข้ามไปเรียบร้อยแล้วเขาไม่เอาแล้วนะครับไอ้ตายบราซิเลียนเลยเนี่ย เอานักเตะบราซิเลียนมาเล่นก็จริงแต่ว่าสไตล์ตอนนี้เป็นญี่ปุ่นหมดแล้ว เพราะสไตล์บอลญี่ปุ่นเนี่ยจะสู้กับยุโรปหรือว่าทีมตัวใหญ่ๆและในระดับโลกได้ก็มีอย่างเดียวครับเพราะว่าทำรูปร่างใหญ่ไม่ได้ก็คือต้องเล่นเร็ว ผมถึงบอกไงครับว่า แข็งแกร่งกว่าเร็วกว่าก็ชนะ เลิกคิดเถอะครับว่าที่จะเป็นมวยมวยช้ากว่าหมัดหนักต่อยได้ครับ แต่ฟุตบอลไม่ใช่ฟุตบอลนับกันที่ว่ายิงประตูได้ไม่ได้ แล้วถ้าคุณเล่นจังหวะช้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วรอจังหวะอะไรเนี่ยนะ มันยากอะครับที่เล่นบอลจังหวะช้าแล้วจะไปชนะบอลที่มันแข็งแกร่งแล้วก็เร็ว แต่ก็เอาครับอยากทำยังไงก็ต้องทำเพราะว่าเรามันรักไปแล้วยังไงก็ต้องไปเชียร์ ส่วน ใครที่ไปเชียร์ที่สนามได้ก็ไปเชียร์นะครับเพื่อนๆใครเชียร์ไม่ได้ก็ ฝากเฝ้าหน้าจอทีวีก็ได้ครับไม่รู้ช่องอะไรถ่ายก็ไปติดตามหน้าเพจสโมสรครับส่วนในออนไลน์เนี่ยมีเพียบเลยครับพิมพ์เถอะดูบอลฟรีไม่ต้องมาถามหน้าเฟซผมหรอกช่องไหนถ่ายช่องไหนถ่ายลองไปหาเองบ้างครับ ลีโอเชียงราย fighting นัดนี้ผมก็ยังมั่นใจนะครับส่วนหำประธานไม่ต้องเอาไปแล้วครับมันหมดไปเรียบร้อยแล้วตอนนี้ผมจะเอาหำนักเตะคนไหนเนี่ยเล่นเสียคนไหนทำให้เสียประตูเอาหำคนนั้นน่ะดีไหม ไปเจอกันที่สนามนะครับเพื่อนๆอ้อบัตรมีขายล่วงหน้าที่เซเว่นแล้วครับช่วยกันอุดหนุนด้วยครับ ไปเจอกันที่สนามครับ โดยส่วนตัวผมยังมั่นใจอยู่นะ ถึงแม้จะห้าสิบห้าสิบ ขอแค่จังหวะ เหมือนกับฟ้าประทานให้กองหน้าเราอยู่ๆก็เทพองค์ลงมาปุ๊บเนี่ยยิงกระจายแน่นอนครับ ถ้ามันลงนะ